ความเดิมจาก part ที่2นะครับเราได้ลงจอดบนดาวที่หนาวเหน็บเหมือนเช่นเคย และได้ตามสัญญาณมาแล้วก็สร้างบ้านนะครับแล้วก็พบว่าดาวดวงนี้มันหนาวเกินไปเราจึงที่จะหนีไปหาดาวดวงใหม่ครับเดี๋ยวนี้เรามาหาคำตอบกันว่าดาวดวงใหม่นะฮะจะเป็นยังไง ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงดาวดวงใหม่นะครับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศพอถึงผิวดาวนะครับสิ่งแรกที่เราพบก็คือซากยานอวกาศ Star Trek นะครับที่ได้พังลงณดาวแห่งนี้ ผมนะครับก็ได้ลงจอดแล้วลงไปสำรวจก็พบว่าดาวดวงนี้คือโมโนบา 57F9 นะครับอากาศนะครับอยู่ที่ 38 องศาอากาศดีไม่หนาวนะครับแต่ข้อเสียเลยคือที่นี่นะครับเต็มไปด้วยสารพิษกัมมันตรังสีนะครับเท่าที่ลองใช้เครื่องวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ซากยานแห่งนี้ก็พบว่ามี ซากกล่องสมบัติมากมายให้เราขุดกล่องสมบัตินะครับมันจะฝังอยู่ใต้ดินเราต้องขุดลงไปนะครับเมื่อขุดลงไปเนี่ยจะมีสิ่งให้เราปลดล็อกเราก็ได้ของมานะครับแต่เราต้องหนีออกมาอย่างไวเลยเพราะว่าเมื่อเราปลดล็อกกล่องนะครับมันจะปล่อยรังสีที่รุนแรงออกมานะครับเราก็ทำการขุดอยู่หลายกล่องนะครับอยู่พักใหญ่ๆเลยแหละจนรู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ยนะครับก็ฟ้ามืดซะแล้วเราจึงได้เดินทางออกจากซากยานแล้วก็พบว่ามีก้อนหินอะไรแปลกๆอยู่เมื่อลงสำรวจเนี่ยก็พบว่าเป็นคริสตัลที่ลอยได้แต่ว่าเราไม่สามารถขุดได้นะเนื่องจากเครื่องมือเราไม่พร้อมนะครับแต่ระหว่างนั้นก็โดนโจมตีจากสัตว์ประหลาดเด้งดึงนะครับตัวโคตรแปลกเลยตัวอะไรไม่รู้เราก็จัดการฆ่ามันซะเลยครับก่อนที่มันจะฆ่าเราเดินทางสำรวจออกมาอีกหน่อยนะครับก็เจอสิ่งก่อสร้างแปลกๆเป็นแท่งๆนะครับเราจึงลงไปสำรวจก็พบว่ามันเป็นคลังสินค้าอะไรสักอย่างเราจึงทำลายมันเพื่อจะเอาสินค้านะครับแต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะเนื่องจากที่นี่นะครับมีคนเฝ้าอยู่เป็นหุ่นยนต์ Sentinel นะครับมันเห็นเรากำลังโจมตีคลังสินค้ามันจึงเข้าโจมตีแล้วอย่างรวดเร็วเลยครับตอนแรกผมคิดว่าผมจะสู้ได้นะครับพยายามสู้มันอยู่แต่เพราะว่ามันมีหุ่นยนต์ดอยที่มายิงเราด้วยนะครับผมจึงต้องหนีนะครับเพราะไม่งั้นเราตายแน่นะฮะแล้วตอนให้เมื่อผมหนีออกมาจากสถานที่นั้นได้ก็พบว่ามันมียานที่ตามเรามาแล้วก็โจมตีเรานะครับเราหนีออกมานอกดาวแล้วเนี่ยมันก็ยังโจมตีเราอยู่จึงไม่มีทางเลือกที่เราจะต้องสู้กับมันนะครับผมนะครับได้พยายามกด warp นะครับแต่ว่าการ warp เนี่ยถูกรบกวนจากศัตรูที่ไล่ยิงเราอยู่เราจึงไม่สามารถ warp ข้ามดวงดาวได้นะครับเราจึงต้องสู้สถานเดียวนะครับเราก็ได้ล็อกเป้าและยิงเขานะครับยานลำแรกเนี่ยนะครับผมได้ยิงเขาระเบิดไปก็คิดว่าจบแล้วแต่ว่ายังไม่จบเลยครับมันมีกองหนุนที่ใช้ hyper warp เพื่อจะมาจัดการเราน่าจะเป็นสหพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆที่มันได้รับสัญญาณจากการโจมตีฐานมันแล้วมันก็มาโจมตีเราครับเรายิงระเบิดไป2ลำบอกว่ามันรอบนี้มัน warp ข้ามดวงดาวมาถึง2ลำนะครับเรายิงมันระเบิดไป1ลำแต่ว่าอีกลำหนึ่งเนี่ยเราสู้มันไม่ได้แล้วเนื่องจากจำนวนที่มันเยอะเกินไปทำให้ เราแตกนะครับเราก็กลับไปเกิดที่สถานีอวกาศที่อยู่ใกล้ๆนะครับเมื่อลองตรวจเช็คดูแล้วนะพบว่าของในยานเราหายหมดเลยนะครับแล้วก็เกาะเราแตกด้วยนะครับเราจึงต้องเดินทางไปกู้ซากยานของเราเพื่อเอาของที่อยู่ในยานเรากลับมานะครับ เมื่อได้ของมาแล้วนะครับเราก็ทำการซ่อมเกาะนะครับให้มันกลับมา 100% เหมือนเดิมและจากนั้นนะครับก็ได้เวลาที่เราจะต้องเข้ารูเข้ารอยโดยการสร้างคอมพิวเตอร์แล้วก็รับ quest หลักกันสักทีนะครับจะได้ดำเนินเรื่องต่อหลังจากทะเลถลายมาสักพักหนึ่งเมื่อเราเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับมันจะให้พิกัดหนึ่งเรามาเป็นพิกัดปริศนาเราก็ต้องตามมันไปเมื่อเราตามพิกัดนั้นไปเราจะพบว่ามันเป็นซากยานขนาดใหญ่ที่พังลงนะครับและเมื่อเราไปคุยกับก้อนกลมนะครับมันก็ให้วิทยาการหนึ่งมานั่นก็คือ hyperdrive การ warp ข้ามระบบดาวนั่นเองนะครับเมื่อเรานำเทคโนโลยีที่เราได้มาลองติดตั้งนะครับเพราะว่ามันต้องใช้2อย่างด้วยกันนั่นก็คือโลหะผสมนะครับแล้วก็แผงวงจร ก็ใช้เวลาฟาร์มสักพักหนึ่งนะครับเราก็สามารถหาโลหะผสมได้นะครับแต่ว่าแผงวงจรเนี่ยนะครับใน quest แนะนำให้เราขึ้นไปที่สถานีอวกาศนะครับเพื่อที่เราจะนำ item ไปขายนะแล้วก็หาซื้อแผงวงจรได้ที่นั่นนะครับนี่คือของหน้าตาของสถานีอวกาศนะครับเราก็เข้าตรงรูช่องตรงนั้นไปนะครับก็พบว่าด้านในเนี่ยมีที่จอดนะครับแล้วก็มีเอเลี่ยนมากมายที่อาศัยอยู่ในนี้นะครับเป็นแบบว่าพ่อคงพ่อค้าอะไรเต็มไปหมดเลยและในสถานีก็มีอยู่จุดหนึ่งที่เราสามารถซื้อขายได้นะครับก็คือตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เราจะสามารถเอา item มาเทขายนะครับเมื่อเราได้เงินมาพอสมควรแล้วนะครับเราก็หาซื้อแผงวงจรที่เราต้องการก็พบว่ามันราคา 27,000 นะครับเราต้องใช้3อันนะครับก็ 80,000 กว่าเลยเมื่อได้มานะครับเราก็เอาไปติดตั้งกับให้เทคโนโลยี hyper warp ของเราก็สามารถกลับมาใช้งานได้นะครับนี่เลยแต่ว่าเชื้อเพลิงเนี่ยมันยังไม่มีนะ quest นะครับมันจึงแนะนำให้เราไปที่ดาวดวงที่เราโดนหุ่นยนต์ไล่มานั่นแหละนะครับก็คือมี quest ที่นั่นให้เราไปหาปฏิสสารนะครับน่าจะเป็นเชื้อเพลิงของเทคโนโลยี hyper warp ข้ามระบบดาวเมื่อเรามาถึงดาวนะครับเมื่อเข้าชั้นบรรยากาศนะครับพบว่าพิกัดนะครับพาให้เราไปพบกับ สถานที่แห่งหนึ่งที่พังเสียหายไฟไหม้เลยนะเมื่อเข้าไปด้านในเนี่ยก็พบว่ามีเทคโนโลยีมากมายที่เสียหายแล้วก็มีจุดหนึ่งนะครับให้เราเข้าไปคุยกับคอมพิวเตอร์นะครับก็ได้ให้ปฏิสสารเรามาและเมื่อเราได้ปฏิสสารมาแล้วก็พบว่ามันไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับเราต้องเอาไปหลอมรวมกับของอีก 2-3 อย่างนะครับก็ไปฟาร์มหามาจนได้และเมื่อเราได้มาแล้วนะครับเราก็ได้เติมเชื้อเพลิงให้กับเทคโนโลยี hyper warp ของเรานะครับเราก็พร้อมแล้วที่จะ warp ข้ามระบบดาวนะครับเราจึงบินออกมานอกอวกาศเนี่ยเพื่อทดลองใช้นะครับใช้เวลาเลือกระบบดาวอยู่พักหนึ่งเราก็ได้ระบบดาวที่เราจะ warp แล้วนะครับนั่นก็คือระบบดาวยูบิน X นะครับอยู่ห่างจากที่นี่ 26 ปีแสงนะครับเป็นเผ่าพันธุ์เกรกน่าจะครอบครองอยู่ที่ดาวดวงหนึ่งนะครับในส่วนของเศรษฐกิจและความขัดแย้งเนี่ยยังไม่ทราบข้อมูลนะครับเราต้องไปสำรวจเองการ warp ข้ามระบบดาวนะครับใช้เวลาเพียงไม่นานเราก็ได้เดินทางมาถึงระบบดาวยูบิน X นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพบว่าด้านซ้ายเนี่ยมีวงแหวนขนาดใหญ่ด้านขวาเนี่ยมีสัญญาณ quest ที่เราจะต้องไปแต่ว่าก่อนที่เราจะไป quest กันเนี่ยนะครับเรามาสำรวจดาวที่อยู่ใกล้ที่สุดก่อนดีกว่าก็คือดาวดวงนี้และนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้มาสำรวจดาวนอกระบบที่เราเริ่มต้นนะครับดาวดวงนี้จะเป็นยังไงนะครับน่าตื่นเต้นมากๆจากพื้นผิวที่เราเห็นเนี่ยนะครับน่าจะไม่ได้หนาวเหน็บมีหิมะแล้วนะครับหลอนกับหิมะมากๆตอนเริ่มต้นนะครับ เมื่อลงมาถึงนะครับก็มีคอนเทนต์ที่เราเล่นเลยนะครับเนื่องจากผมพบยานลำหนึ่งนะครับที่จอดพังเสียหายอยู่นะครับเท่าที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยมันจะมียานที่มันพังๆที่เราสามารถเอามาเป็นของเราได้ด้วยนะครับและยานลำนี้ก็ดูหน้าตาโคตรจะเท่เลยอยากได้เลยผมจึงรีบลงไปสำรวจนะครับแล้วเมื่อสำรวจไปสำรวจมาก็พบว่ายานลำนี้มันมีเจ้าของแต่เจ้าของแม่งเดินอยู่หลังยานไว้ผมเลยคิดว่าอดแล้วแหละคงจะไม่ได้ยานลำนี้แน่ๆเมื่อเราลงเข้าไปคุยกับเจ้าของยานก็พบว่าอ๋อพอดีว่ายานมันพังนะก็เลยต้องมาเสียอยู่ที่นี่นายมอจะช่วยซ่อมได้หรือไม่นะครับผมก็จึงช่วยเอเลี่ยนตัวนี้นะครับในการซ่อมยานนะครับแล้วก็ เมื่อเราเอาของนะครับที่จะใช้ซ่อมเนี่ยยัดเข้าไปในยานเนี่ยนะครับเอเลี่ยนตัวนี้ก็ขอบคุณด้วยนะโอ้ขอบคุณมากๆเลยถ้าไม่ได้นายนี่แย่เหนื่อยแย่เลยนะครับแล้วเขาก็บินไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับเราก็ได้ค่าซ่อมเป็นเงินแทนนะครับจากนั้นนะครับผมก็รีบไปทำ quest ดีกว่านะครับเดินทางออกจากดาวที่มีวงแหวนนี้ทันทีนะครับแล้วก็ดาวที่เราจะสำรวจนั้นนะครับ quest จะเรื่องจะดำเนินงานต่อไปยังไงเอาไว้ part หน้าแล้วกันนะครับซีรีส์นี้นะครับอยากดูต่อยาวๆสามารถกดไลค์กันมาเยอะได้เลยนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้ติดตามกันใหม่ part หน้านะครับมีให้ดูแน่นอนไม่ต้องกลัวหายไปไหนนะครับ